สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วนะครับอ่า วันนี้ผมก็จะมาทำ skin camo สอง skin นั่นเองนะครับ ก็คือ Garu ห้าห้าหก กับ เอ่อ Kn สี่สี่ นะครับผม โดยปืนแรกเนี่ยผมก็จะทำปืนกราวก่อนเลยนะครับทุกคนเพราะว่าจริงๆมันก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่า เอามาให้ทุกคนดูนะครับว่าโหมดที่ผมเล่นและปั๊มเนี่ยจะเป็นโหมดอะไรนะครับโอเคเราก็ไปกันเลยนะครับทุกคนก่อนมาเช็คก่อนมีศัตรูนะครับ แล้วเหมือนมีเสียงเท้าข้างซ้ายผมนะครับ โอ้โห แต่หันไม่ทัน ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้แค้นเขาคืนนะครับผม โอเคเขามาใช้ step หลบนิดหน่อยนะครับ หนีเรียบร้อยเป็นไงทุกคน ปืนนี้นะครับแบบปืนมันโหดนะครับ แต่คนบางคนเนี่ยจับแล้วมันไม่โหดนะครับ เหมือนตอนต้นเกมที่ฝั่งผมมีคนเลือกปืนกาวมานะครับ ซึ่งเป็น skin แจกฟรีนะครับ ถ้าสมมุติว่า rank ถึง โอ้โห อันนี้ฟรีนะครับ อันนี้ฟรี โอ้โหกระสุนเหลือหกนัดครับ ขอใช้กระสุนก่อน โอเค ชักไม่เสร็จด้วย แต่ก็ยังได้อยู่นะครับผม เหมือนเสียงเท้าจะมานะครับ ตรงนี้ขอปา tripmine ดักไว้ก่อนครับ โอเคแล้วเหมือน bot จะไม่โดนนะครับเมื่อกี้ โอเคปาโกไลแอดนะครับ ในเมื่อผมเล่นด่านนี้จนเซียนแล้วนะครับ ผมก็เลยจะให้คู่ต่อสู้เนี่ยได้ใช้โกไลแอดไปเลยนะครับ แบบเพื่อเพิ่มความยากให้ตัวผมเองนะครับ เพราะผมก็เบื่อเต็มทีนะครับกับการยิงแบบคนธรรมดานะครับที่มาเล่นด่านนี้นะครับ บางคนนี่ก็มีเก่งบ้างไม่เก่งบ้างนะครับผม โอเค เจอบอทอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเค เรียบร้อยไป จากนั้นก็วิ่งไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไปดักยิงเขานะครับ และจุดเปลี่ยนพอดีนะครับ แล้วเมื่อกี้เหมือนมีคนยิงแต่ผมขอไว้ก่อนแล้วกัน โอเค มาเช็คอีกรอบนึง วิ่งเข้าไปเลยครับทุกคน เหมือนจะใช้บาซูก้าจะยิงอัดไอ้นี่นะครับ เอ่อ turret นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่าเหมือนจะ reload กระสุนช้าไปนะครับผม อ่า แล้วตอนนี้เราก็มีสกอร์นำประมาณ ห้าสิบ กว่าแล้วนะครับทุกคน มีศัตรูไหมครับแถวนี้ โอเค มี สองสาม ตัวนะครับ ยิงไปหนึ่งตัวครับ อีกตัวนึงก็เป็นบอทนะครับผม โอเค แต่เหมือนเพื่อนเราจะยิงช่วยผมไปนะครับ ทุกคนเห็นบน map ไหมครับ ศัตรูได้เอาหุ่นยนต์ที่ผมวางไปแล้วนะครับ แล้วผมก็จะไปจัดการเขานะครับ ถ้าเขาโผล่มาให้ผมเห็น อ่า เหมือนเขาจะเดินไปแล้วนะครับ เดินไปฝั่งซ้ายนะครับผม โอเค เขามายิง sentry gun ผมนะครับ อ่า แล้วเขาก็โดนไป <laughs> ซึ่งมันเหมือนเป็นแผนครับ แบบ คือถ้าคนใช้โกไลแอดไม่เป็นเนี่ย มันแทบจะไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าอยู่ในมือคนที่เป็นเนี่ย มันจะน่ากลัวมากนะ ซึ่งถ้าผมเล่นเนี่ย ก็ ก็คือแบบ นะ คนอื่นก็ อาจจะรู้สึกว่า โอเค มันจะโกงเกินไปนะครับ ผมก็จะยังไม่เข้าหุ่นยนต์แล้วกันนะครับ จะมาเล่น นะครับ โชว์ skin ปืนด้วยนะครับ เผื่อใครดู Search and Destroy ไปแล้วยังไม่ เออสะใจนะครับ อันนี้เราก็มาดักนะครับ ซึ่งเป็นมุมปกติที่ผมชอบดักเลย จริงๆจะมีอีกมุมนึงนะครับ แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้นะครับทุกคน อ่าแล้วมีศัตรูเข้ามานะครับทางด้านหน้านะครับโอเคตัวนี้อีกแล้วนะครับตัวนี้โดนผมบ่อยมากครับมาเช็คอีกตัวนึงโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่าเราก็ชักกระสุนนะครับปืนนี้เราสามารถ cancel animation ชักกระสุนได้นะครับเพราะว่าผมเอา perk Sleight of Hand นะครับมานะครับทำให้ผมสับไวขึ้นและมี Goliath อยู่ข้างบนนะครับเขาไม่ลงมานะครับ เหมือนเขาจะยังไม่รู้นะครับว่าจุดไปอยู่ข้างล่างนะครับเพราะว่าเขาไม่ดู map หรือว่าหาพื้นที่ลงไม่เจอก็ไม่ทราบนะครับผมก็วางซีที่กันไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็มาเช็คตรงนี้นะครับ โอเคขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ข้างล่างไม่ค่อยมีคนผมก็มาปา Goliath ให้นะครับเผื่อมีใครอยากได้อีกนะครับ โอเคดูใน map Goliath มากับอีกคนนึงนะครับเราก็จะยิงหลอกเขาไปอ่าตัวนี้ครับโดนผมนะครับ Goliath กำลัง อยู่ตรง Goliath นะครับเรียบร้อยไปนะครับเขาเหมือนเขาแบบ <laughs> จะเดินผ่านไปแต่เหมือนติดนะครับขอเรียกเฮลิคอปเตอร์นิดนึงนะครับทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมโอเคมาเช็ค โอเคตรงนี้นะครับทุกคน
เหมือนมึงเหวออะ
<laughs> แล้วคนนั้นเขาเป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โห ยิงมายังไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเออเพื่อนตัวเองตายแล้วโดนยิงจากไหนนะครับ และเกมแรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วมันก็ยังรู้สึกไม่จุใจเลยใช่ไหมล่ะผมก็เลยมาเอาอีกปืนหนึ่งให้ดูนะครับก็คือเป็นปืน Kn สี่สิบสี่ นะครับซึ่งผมก็ได้แอบไปเติมมานะครับจริงๆปืนนี้เนี่ยมันก็ถ้าเล่นเอาชิวๆก็สนุกนะครับแต่ถ้าเอาไปในแรงเนี่ยอย่าเลยนะถ้าคุณไม่ใช่แบบพวกโซนพวกแคมป์เนี่ยปืนนี้นะครับไม่สามารถที่จะเอาไปรัดได้นะครับ เพราะว่ามันสู้กับปืนที่มันอัตราลั่นเร็วๆไม่ได้นะครับ อ่าแล้วรอบนี้ก็เหมือนจะมีคนเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเราก็ต้องไปจัดให้เขาหน่อยนะครับผมฉีดไปนะครับแล้วก็เล็งสักนิดนึงโอเคตรงนี้เยอะนะครับขอยิงก่อนนะครับผมโอเคมีตัวมาแต่เหมือนผมจะไม่ทันนะครับแล้วก็เรียบร้อยไปนะครับ Thailand Jack นะครับคนนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นเขากันนะครับ ขอฉีดไปอีกรอบโอ้โหมีตัวมาพอดีแล้วผมสับปืน แล้วปืนมันไม่เปลี่ยนครับทุกคนเมื่อกี้โอเคแล้วเขาใช้ Fennec นะจำไว้นะครับคนนั้น โอเคเราก็มาที่จุดนะครับศัตรูได้ใช้ ยู เอ วี แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสแล้วก็ยิงไปนะครับแต่เหมือนโดนเพื่อนปิด damage ไปได้นะครับซึ่งผมก็อดไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมายึดจุดตรงนี้จากนั้นก็มาช่วยเพื่อนดูนิดหน่อยโอเคเขาปาโดรนมาครับหลบโดรนครับผมโอ้โหมีตัวซ้ายครับผมเรียบร้อยนะครับจริงๆโดรนที่มาเมื่อกี้นะครับเราสามารถยิงได้นะครับผมถ้าสมมุติว่าเราแม่นพอผมเคยใช้ snipe ยิงได้นะครับอันนั้นอ่ะ โอเคเรียบร้อยมีตัวมานะครับยิงไปเรียบร้อยแล้วก็ไปโซนจุดทางด้านนี้นิดหน่อยนะครับโอเคมีตัวมาไปดูตรงประตูสักนิดนึงโอเคเหมือนจะมีตัวมานะครับเรียบร้อยเสร็จผมไปมีซ้ายอีกครับตัว Fennec อยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนเขาจะโผล่มาอีกไหมโอเคเขาโผล่มาแต่ว่าเขาไปแล้วครับไม่เป็นไร มาโซนจุดกันต่อนิดหน่อยปาที่ไม้ดักไปนะครับแล้วก็ยิงหน่อย โอเคแล้วเขาก็เดินออกมาเรียบร้อยนะครับผมเข้าหัวไป จากนั้นนะครับผมจุดก็น่าที่จะใกล้เปลี่ยนแล้วแล้วผมก็มาวาง sentry ดักไว้แล้วก็ให้เขาใช้ Goliath นะครับขออนุญาตปล่อย air support เหมือนเดิมแล้วเหมือนผมจะปล่อยผิดนะพอรีบเกินนะครับ โอเค มีศัตรูอยู่ข้างล่างนะ อ่ะ ยืนนิ่งนี้ก็เสร็จผมเลยนะครับผม อ่า มีตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อย เอาครับ โอเปอเรเตอร์ ผมมาแล้ว นี่ไง เรียบร้อยได้แก้แค้นสักทีนะครับผม อ่า เราก็มากันอย่างนี้ก็โดนครับ มีตัวโดนทิปไมล์ผมด้วย อ่ะ แล้วก็โดนไปอีกนะครับ คนนี้ตั้ง sentry gun นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เกมเล่นง่ายนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวบอทมานะครับ เขาจะมา step ใส่ผมนะครับผม อ่า แล้วคนนี้เหมือนจะโดนผมอีกแล้วไหมเนี่ย อ่า เรียบร้อยครับผม ก็ขออนุญาตใช้ Fennec ด้วยเลยนะ หรือว่าปั๊มไปด้วย ปืนนี้ผมไม่ ไม่เคยจับเลยนะ ทั้งใน rank ทั้งอะไรอย่างเงี้ย โอเค Fennec เนี่ย จริงๆคือผมก็อยากเล่นแหละ แต่ผมไม่มี skin นะครับ ผมซื้อปืนไม่ติดไม่ทัน ผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับทุกคน <laughs> โอเค ไหน Fennec อ่า เจออีกแล้วนะครับ คนนี้นะฮะ เป็นตัวดูดเป้าผมไปเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห เขาน่าจะโดนไป สี่ห้า ตัว คงร้อนน่าดูนะครับ แล้วก็ปาโกไลแอดไปนะครับ ขอที่ไม้ดักตรงนี้สักนิดนึงนะครับ อ่า มีใครไหม เหมือนจะยังไม่มีนะครับ โอเค เราก็ไปเช็คข้างล่างนะครับ เพราะว่าจุดเปลี่ยนแล้วนะครับผม โอเค มีตัวหรือเปล่าข้างซ้าย โอเค เหมือนจะยังไม่มีนะครับ มาดูขวาครับ โอเค เรียบร้อยไปนะครับ ขอตั้งปืน sentry gun นะครับ เหมือนเดิม จากนั้นนะครับ มาเช็คตรงนี้นะครับ มีใครไหม โอเค ไม่มีนะครับ ผมก็ยิงดักไปก่อน โอ้โห มาตอนที่ผมเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรครับ ใช้ step ได้ครับ นี่ แต่อีกตัวยังไม่ตาย อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม มีอีกไหม อ่ะ ไม่มีนะครับผม โอเค ระหว่างรอผมก็จะบอกจุดให้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะยิงมุมนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเถิบมายิงมุมนี้ก็ได้นะครับ มุมนี้สามารถยิงทะลุได้นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ แต่เราก็ต้องเอาเป้าให้ตรงนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ มีคนเก็บโกไลแอดผมแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้มีคนเก็บไปแล้วหนึ่งคนครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วเหมือนผมน่าจะใกล้ได้นิวเคลียร์แล้วมั้ง โอเค มีตัวลุกเลย ยิงเรียบร้อยแล้วนิวเคลียร์มานะครับ ทุกคน เรามาส่งของขวัญให้เขากันดีกว่านะครับ สาม สอง หนึ่ง
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
เอาล่ะ <laughs> ผมได้ส่งของขวัญนะ แล้วก็ให้ของขวัญคนนี้อีกรอบนะ เก็บ Fennec มาเลย เพราะว่าปืนผมหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เรียบร้อย ขอชาร์จกระสุนนะครับ เรียบร้อยครับ ผมได้ส่งของขวัญให้โกไลแอดทั้งสองคนที่เป็นผู้โชคดีของผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ระเบิดไป <laughs> อย่างสวยงามนะครับ ออกมาตั้ง sentry gun ด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ มีใครไหม โอเค ไม่มี ขอกลับมาเช็คตรงนี้สักนิดนึง อ่ะ ปาโกไลแอดให้เขาใช้นะครับ เผื่อมีใครอยากใช้ โอเค เคาะไปนะครับ เพราะว่าถ้ายิงรัวเนี่ย ปืนมันจะสั่นนะครับ ปืนนี้ damage แรงมากนะครับ ยิ่งระยะใกล้เนี่ย แล้วถ้าเข้าตรงๆนี่คือตายอย่างไวนะครับ ปืนนี้ โอเค สวย ปาที่ไม้ดัก มีคนมา ขอเปลี่ยนคอหน่อย มาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ถือว่ามันมากๆเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับ เอ่อ คลิปในการทำ camo เพชรทั้งสองปืนนะครับ ของปืนกาวแล้วก็ เอ่อ ปืน Kn 44 นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกไหมครับผม อ่า และอันนี้ผมก็จะมาใช้เอฟเฟกต์ให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเหมือนจะไม่ได้กดใช้ให้ดูนะครับ นี่มันสวยมากเลยนะ พอเป็น camo เพชรแล้วเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบกับ เอ่อ ท่าทาง emote ของ ตัว Spectre หน่อยนะครับ ผมว่าคล้ายๆกันเลยนะ นี่นะครับ มันจะเป็นความสามารถพิเศษของ อาวุธแล้วก็ตัวละครระดับ Mythic นะครับผม ที่จะสามารถทำได้เท่านั้นนะครับผม ก็คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน Thank you for watching.